วันนี้พามาชมบ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์น1ห้องนอน1ห้องน้ำครับผมสวัสดีครับผมบอมบ้านน็อคดาวน์ครับผม วันนี้พามาชมผลงานของทางร้านอีกหนึ่งหลังแล้วนี่หลังนี้เป็นบ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์น1ห้องนอน1ห้องน้ำ ซึ่งหลังนี้เป็นสีใหม่นะทำอีกมาขึ้นอีกหลังหนึ่งจะหลังนี้จะออกเป็นโทนสีฟ้า โทนสีฟ้าคาดกับสีเทาเข้มนะครับ โอ้ก็ทำออกมาแล้วก็สวยงามนะทุกคนหลังนี้จะเป็นงานออเดอร์ของลูกค้าอีกหนึ่งหลังนะครับตอนนี้เราก็ทำออกมางานเสร็จไปประมาณ 80-90% แล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดเพื่อใครกำลังมองหาอยากได้บ้านน็อคดาวน์สไตล์นี้ทรงนี้สีแบบนี้นะ ใครยังไม่เคยเห็น เป็นสีฟ้าพามาดูหลังนี้เลย ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาดหน้ากว้าง6เมตรนะครับขออภัยหน้ากว้าง3เมตรลึกลงมา6เมตรนะครับเป็นบ้าน1ห้องนอน1ห้องน้ำบ้านจะเป็นบ้านโครงเหล็กสไตล์โมเดิร์นนะครับฝาผนังจะเป็นฝาเชอร่านะนี่โทนหลังฝาเชอร่าแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกโทนสีเลือกแบบได้นะเหมาะเลยนะทุกคนสำหรับใครที่กำลังมองหาเป็นบ้านพักบ้านสวนนะครับบ้านพักบ้านสวนทำหรือว่าทำรีสอร์ทต่างๆนะผมว่าสเปคประมาณนี้ไซส์นี้ผมว่าเหมาะเลยนี่เหมาะยังไงมาดูกันเพราะว่าบ้านหลังนี้นะครับภายในเราก็ใส่ระบบไฟนะครับระบบไฟระบบน้ำภายในห้องน้ำเราก็ใส่ให้ครบหมดเรียบร้อยพร้อมใช้งานลูกค้าแบบทำฐานรากไว้นะครับแล้วก็เราเอาบ้านไปตั้งให้ก็สามารถขึ้นอยู่ได้เลยนะ นี่สำหรับหลังนี้ จะมีทั้งระเบียงด้านหน้าบ้านด้วยมีม้านั่งด้านหน้านะนั่งเล่นนั่งพักผ่อนหน้าบ้านได้ แบ่งสัดแบ่งส่วนระเบียงหน้าห้องนอนอะไรต่างๆห้องน้ำต่างๆแบ่งสัดแบ่งส่วนให้อย่างดีเลยนะครับนี่ ไปผมพาขึ้นไปชมบนตัวบ้านกัน หลังนี้ลูกค้าสั่งทำนะครับก็สามารถขึ้นได้ ถ้าใครสั่งทำก็สามารถเลือกได้ว่าอยากได้บันไดขึ้นฝั่งไหนด้านหน้าด้านข้างนะหลังนี้บันไดจะขึ้นด้านข้างบันไดขึ้น3ขั้นนะ ขึ้นมาบนตัวบ้านก็จะมีระเบียงด้านหน้านะครับมีระเบียงมีม้านั่งหน้าบ้านนะนั่งเล่น นั่งพักผ่อนด้านหน้าบ้านได้ใส่ตกเราก็ตกแต่งฝ้าอะไรให้เรียบร้อยระบบไฟก็ตอนนี้งานยังไม่ 100% นะครับช่างกำลังใส่ระบบไฟกันอยู่นะ ประตูหน้าต่างเราจะเป็นชุดบานเลื่อนบานสไลด์ทั้งหมดเลยนะครับนี่เป็นชุดประตูหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมนะครับหลังนี้ลูกค้าขอเลือกแบบ ขอเป็นแบบสีชานะครับสีชาเลยภายในห้องนอน นี่ตอนนี้ทีมช่างเรากำลังใส่ระบบไฟภายในห้องนอนจะเป็นโทนสีขาวแบบนี้นะครับเราจะกรุเป็นยิปซัมสีขาวภายใน นี่แล้วก็ กระเบื้องหลังนี้ก็ลายสวยนะ นี่ดูลายกระเบื้องสวยปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับห้องนอนขนาด3 คูณ 3 เมตรนะ แล้วก็ด้านหลังนี่มีฝั่งนี้ก็จะเป็นล็อกอีกล็อกหนึ่งเปิดประตูไปด้านหลังได้เราก็จะแบ่งเป็นล็อกระเบียงหน้าล็อกห้องนอนฝั่งนี้จะเป็นล็อกห้องแต่งตัวก็ได้หรือทำเป็นดัดแปลงเป็นห้องครัวห้องแต่งตัววางตู้เสื้อผ้าวางตู้เย็นก็ได้นะตรงนี้ ระบบไฟปลั๊กไฟเราก็จะใส่ให้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำเราก็ปูกระเบื้องใส่สุขภัณฑ์ ระบบน้ำอะไรต่างๆ ภายในบ้านเรา ติดตั้งให้ครบหมดเรียบร้อย ระบบไฟก็มีให้ครบหมดเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย โอ้หลังเล็กๆออปชั่นครบพร้อมอยู่เลยนะ ซื้อบ้านไปทำฐานรากไว้ เราไปส่งบ้านตั้งปุ๊บขึ้นอยู่ได้เลยนะนี่เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้มีเจ้าของแล้วก็จริงแต่ถ้าใครสนใจ ก็ยังสามารถสั่งจองสั่งสร้างได้นะ ตามที่ผมรีวิวบ้านแบบนี้สเปคแบบนี้นะครับออปชั่นแบบเพิ่มเติมครบๆแบบนี้ทางร้านเราขายในราคา 190,000 บาทนะครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับ หรือว่าโทร 0934968035 ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ